นี่เป็นการ ทำตู้ไฟ หมุนได้ ของ เบญจะนะครับฉลอง100 ปี เทิดไท้ลำไพพรรณีเกี่ยวกับเรื่อง การ ที่พระองค์ทรง เป็นผู้ริเริ่มทำเสื่อกกนะครับ โดยพี่ตั้มของเราครับ พี่ตั้มทำแล้วจน ไม่กินข้าวกินปลานะครับก็เพลินนะครับ หมุนได้ตอนกลางคืนก็จะมีไฟที่ ส่องออกมา แล้วก็หมุนได้ครับ เป็นไอเดียของอาจารย์ที่ต้องการให้เป็นแบบนี้แล้วก็ เป็นการ ประดิษฐ์ของเฮียดิด ร้าน XX Auto Air นะครับ โดยทีมงานศิลป์บูรพา พี่ตั้ม อับดุลนะครับคนนี้ชื่ออับดุล นามสกุล
ง่ายดี
นาลีนาลี
เอ้ามาทำไง เฮ้ย
อุ้ยนี่มันกกขี้หมานี่นะ พีเอสเราเป็นช่างไม้ครับวันนี้ครับ ขัด
ตายแล้วครับ
<laughs>
ได้ไหม